สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคพิเศษนะคะ ในเรื่องของการดัดเข็ม
เป็นเทคนิคครับ
อ่า ดัดเข็มให้เป็นให้
วิธีดัดเลย
วิธีดัด
เป็นเบ็ดใช่ไหม
เป็นวิธีดัด
แบบจริงๆจังๆนะ
อืม วิธีดัดเข็มให้เป็น
ใช้ดัดเข็มมาใช้ตกกุ้ง
วิธีทำเบ็ดตกกุ้ง
อ่า วิธีทำเบ็ดตกกุ้งเนาะ โอเค งั้นตามนั้นนะคะ อ่า เรามาดูขั้นตอนแรกเลย ขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆมือนานุเนาะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวอธิบายก่อน
อ่า ให้นานุอธิบายเลย
เบ็ดเนี่ย คือแต่ละคนน่ะ มันจะทำออกมาไม่เหมือนกันแต่ละทรง แต่อย่างของน้าเนี่ยน้าจะสอนแบบง่ายๆจะได้ไปดัดใช้กันได้ ได้ดัดเป็นนะนะ อย่างทรงอย่างน้าที่น้าทำให้ทรงเนี้ยมันตกได้ทั้งนางลอยพันตะกั่วก็ได้ พันตะกั่วก็หมายถึงว่าพันฟิวแบบเนี้ย ก็ได้ หรือเราจะตกแบบว่าใช้ตะกั่วเม็ดก็ได้ทรงนี้นะสำหรับทรงนี้ ข้อดีของทรงนี้ก็คือตกในรัศมีใกล้ๆเก้าสิบองศาน้ำลึกๆอ่ะน้ำลึก ที่ดินดินตะลิ่งหักๆอ่ะ ตกดี
อืม
แต่ถ้าทรงนี้ มันต้องตกในที่หัดๆอ่ะ กุ้งเดินเดินไกลๆอ่ะองศาองศาเบ็ดองศาเอ็นอ่ะที่แบบ
หาด
ไม่ใกล้เคียงกับเก้าสิบองศา
เฉียงเฉียงหน่อย
อ่ามันจะดีแต่ถามแล้วก็เรื่องการหัก การหักเนี่ยหักเหลี่ยมของของเข็มเนี่ยมันก็มีผลอยู่อย่าง คือการเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อ เบ็ดทรงเบ็ดทรงผมเนี่ยทรงเนี้ยไม่ค่อยเหมาะกับเหยื่อกุ้งฝอย จะเหมาะกับพวกตับพวกเสี่ยงจี้พวกอะไรเพราะว่าเหยื่อ
อืม
อืม
พวกนั้นมันเป็นเหยื่อนิ่ม
เหยื่อนิ่มแล้วมันได้ตามรูปร่างเบ็ดเราใช่ไหม
เป็น ไม่ ไม่ครับพอเหยื่อนิ่มปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนโค้งเนี่ยมันจะล็อกเหยื่อไม่ให้เหยื่อหมุน พอเมื่อไหร่ที่เหยื่อหมุนหมุนได้เนี่ยเวลาเราหน่วงกุ้งเราจะมีความรู้สึกว่ากุ้งเนี่ยเกาะไม่แน่น
อืม
เพราะเหยื่อมันหมุนไปหมุนมาปิ้นได้อย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่โดยโดยปกติผมก็จะไปเน้นพวกเหยื่อที่มันไม่ใช่กุ้งฝอยเนี่ยส่วนนี้นะแล้วก็จะไปตกตามที่ที่เป็นหาดอ่ะ ที่เป็นหาดหาดอ่ะ
หาดคือไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับใต้ต้นจากอะไรที่ไม่ลึก
ไม่ลึก ที่ไม่ลึก อ่ากุ้งเดินไกลๆเงี้ยเวลากุ้งเดินไกลๆผมจะผมถ้าเป็นอย่างนั้นในแม่น้ำอะไรเงี้ยผมจะใช้ทรงนี้แต่ตามพวกในคลองที่หักๆอ่ะที่ตะลิ่งพังๆอะไรเงี้ยผมจะใช้ทรงนี้
อ่า อ๋อ ตลิ่งชันๆหน่อยอ๋อ
ใช่แล้วทรงเนี้ยมันก็จะตกได้ทั้งนางลอยก็ได้พันตะกั่วแบบนี้ก็ได้หรือไม่ก็ ผูกแบบตะกั่วตุ่มอ่ะ ไอ้ตะกั่วเม็ดที่เขาชอบตกกันอ่ะทรงนี้ก็ใช้ได้ใช่ไหม
ตะกั่วตุ่มไอ้ตะกั่วไอ้ตีนเขาเรียกว่าอะไร
ตะกั่วบนเบ็ดล่าง
อ่า
อะไรเงี้ย ตะกั่วล่างเบ็ดบนอะไรเงี้ยใช้ได้ตรงเนี้ยนะแล้วเวลายกเนี่ยทรงเนี้ยมันก็เหมือนกับถือคืนๆกุ้งถีบมันจะติดเอง
อืม
โดยปกติ อ่ะเดี๋ยวจะสอนวิธีดัด
อ่ะ
ดัด
ต่อไปจะเป็นวิธีดัดนะคะ
นี่เข็มนี้เราคั่วมาแล้วนะ คั่วไฟมาแล้ว
เข็มเดี๋ยวขอขอดู ขั้วไฟคือยังไงก่อน
นี่ ก็เอาก็ใส่
อ๋อ
ใส่ภาชนะคั่วบนเตาแก๊สอย่างเงี้ย
อ๋อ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 คั่วคั่วแล้ว
อ่ะ แต่นี่ก็มองดูว่าสีมันขาวไป เพียงแต่ว่า เข็มแต่ละยี่ห้อ มัน มันทนความร้อนได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเราทำแล้วมันอ่อนเกินไปหรือคือเราคั่วอ่อนเกินไปอ่ะมันก็มีวิธีแก้
อืม อ๋อโอเคโอเค
เราสามารถจะชุบให้ ลักษณะเหมือนชุบมีดอ่ะ
ได้
อ่ะนี่สมมุติว่าเราเราดัดทรงนี้นะเนี่ยทรงนี้ไม่รู้ใครใครจะเรียกใครจะเรียกทรงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเวลาเวลาดัดโบราณเขาจะใช้นี่อันนี้เขาเรียกสายยู
ดัดทรงไหนนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบโบราณใช่ไหม
ใช่โบราณเขาเรียกสายยูใช้ตะปูตะปูมาทำโค้งเสียบไปในด้ามเนี่ย
อืม
นะ แล้ววิธีเริ่มต้นก็คือเอาเข็มรูเนี่ยวางตรงกลางนิ้วอย่างเงี้ยเห็นปะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วเราก็ดัดคือมันจะมีดัดสองแบบดัดเข้าดัดดัดแบบเข้ามากับดัดออกไปที่ของผมดัดออกเพราะว่าประสบการณ์แล้วดัดเข้าแล้วมันเคยหักแล้วเข็มเนี่ยเข้าตา
อ๋อ อันตรายนะคะอันตรายเนาะอืม
อ่าผมก็เลยผมก็เลยไม่ไม่ดัดเข้าผมจะดัดออก
มันเด้งไงใช่ไหมพี่โน่
ดัดออกนะคะ
หักครับ
หักเนาะ
เข็มหัก
กัน ทุกอย่างมันคืออันตรายใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ครับมันมันโดยประสบการณ์แล้วเคยโดนมาแล้ว
อ่า ใช่ ต้อง ต้องใช้อย่างระมัดระวัง
เนี่ยเอาดัดง่ายๆเลยเนี่ยค่อยๆไล่ไปครับอ่าอย่างสมมุติว่าได้อย่างนี้แล้วเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็ดัดทางทางท้ายเข้านิดนึงระวังมันหักอย่างเดียว
ต้องทำเบาๆใช่ไหมนะนุ
ใช่ค่อยๆไล่ไปเนี่ยแล้วก็เอานิ้วแตะจริงๆมันจะต้องหักเกสรนิดนึง
หักเกสรคืออะไรอ่ะ
หักให้ปลายเกสรมันงุ้มนิดนึง
อ๋อ ให้มันงุ้มมานิดนึง
แทนเงี้ยงแทนเงี้ยง
อ๋อ แทนเงี่ยงเนาะ เทคนิคพิเศษ
อืมแล้วก็เอานิ้วแตะดูว่ามันติดนิ้วไหมถ้ามันติดอย่างเงี้ยเอาเอานิ้วโป้งแตะบน
อ่ะ
กับล่างถ้าแตะอย่างเงี้ยปุ๊บติดเนี่ยแสดงว่าใช้ได้
แล้วติดแสดงว่าใช้ได้แล้ว
ครับก็ประมาณนี้อ่ะเนี่ยมันหักมาไปหน่อยเราก็งอออกไปนี้แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเว้ย
อ๋อ
นี่นะ
ทีนี้ถ้าเราไม่มีไอ้ที่ดัดโบราณโบราณเนี่ยเราจะทำยังไงคะน้านุ
อ๋อนี่ก็ตอนนี้จะประยุกต์คนอื่นเขาใช้
ประยุกต์อ๋อ
เขาใช้ปอกลูกปืนสวมแล้วก็แต้มแล้วก็เขาใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้
พวก ครีมพวกนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันเป็นคีมดัด
ครีมดัดใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้เอามาดัดเขาไม่ได้ทำมาเพื่อมาดัดเข็มนะเราเอามาประยุกต์
อ๋อ เป็นการประยุกต์ใช้
อ่า
อ๋อ
อย่างเช่นอ่ะง่ายๆเลยนี่นะเอาเข็มหนีบ
ค่ะ
แล้วก็
อุ้ย
หมุน
ทำไมแลดูง่ายกว่าอันเมื่อกี้อีกนะนุ
อ่ะอันนี้มันประยุกต์ไงเนี่ยเราก็ดูอ่ะเห็นไหมได้ขายกันไหม
คล้ายคล้ายค่ะคล้าย
อ่ะเสร็จแล้วเราก็หันมาข้างหลังแล้วก็ค่อยไล่
อ่า
ครับ เราดัดปลายเกสรเข้าไปนิดนึง เนี่ยแป๊กเนี่ยแกะติดนิ้วเงี้ยก็ใช้ได้ละ
อ่า ใช้ได้ โอ้ง่ายเลย
แค่นี้ก็ใช้ได้ละ
โอ้ ง่ายเลยนะนุ ง่ายเลย
ครับ นี่ก็นี่ก็ตกกุ้งได้แล้วเนี่ย
อ๋อ นี่ก็คือเป็นเทคนิคพิเศษใช่ไหมนะนุ
ไม่ใช่เทคนิคพิเศษอ่ะมันประยุกต์มา
เทคนิคเฉพาะตัวสิเพราะว่าบางคนเขาดัด
ไม่ใช่เทคนิค
เขาดัดไม่เป็นนะ
มันประยุกต์ ก็ไม่เนี่ยก็ไม่มีอะไรถึงก็เอาเข็มใส่นี่
อ่า เข็มนี่คือเข็มเย็บผ้าเลยใช่ไหมคะนะนุ
ใช่เข็มเย็บผ้า
อืม นี่คือความรู้ใหม่เบื้องต้นนะคะสำหรับตุ๊กเนาะ
เนี่ย เนี่ย แม่จะได้ไปดัดสายง่ายๆไม่ได้ยากเย็นหรอก
อ่า ไม่ได้ยากเย็นเลยนะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าอยากได้เบ็ดที่มันตกแล้วเป็นสไตล์ของตัวเอง
ครับ ที่
ถ้าเราไปซื้อเบ็ดสำเร็จได้ไหมนะนุ
เนี่ย ที่ที่สำคัญเลยเราต้องเอานิ้วโป้งแตะแล้วให้มันติดนิ้วเงี้ย
อ่า
เนี่ย แตะแล้วให้มันติดอย่างเงี้ย นี่แหละแค่นี้แหละก็โอเคแล้วส่วนเรื่องการตกอ่ะมันก็อยู่ที่ความชำนาญด้วยเราอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เราตกเบ็ดทรงเนี้ย บ่อยๆเข้าเราจะเข้าใจตัวเบ็ดเราเองว่าเบ็ดืเราชอบแบบไหนยกกุ้งยังไงถึงจะติด
อ ม โอเค
อย่าไปเปลี่ยนทรงบ่อยๆเปลี่ยนทรงบ่อยๆมันจะยกกุ้งไม่ติด
นี่คือ
จะยกยาก
วิธีที่ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการของเรานั่นเองแนะนำมา
นี่ก็ ไอ้ครีมอย่างเงี้ยก็เพิ่งมาหัดใช้ไม่นานนี่เอง
โอเค ใครอยากเจอนะนุก็ มาได้ที่ อ่า อัมพวาริมคลองนะคะ
อ้าวก็แนะนำว่าอยากจะเป็นเซียนก็หัดดัดเอาเองมั้ง
<laughs>
อ้าว
ใครอยากเป็นเซียนหัดดัดเองนะคะ
ต้องหัดดัดเข็มใช้เองถึงจะเป็นเซียน
อ๋อ ได้เลยนะคะ
ไปซื้อไปซื้อเขาก็ ก็ไม่เป็นเซียนอ่ะ
ซื้อเขาก็ไม่เป็นเซียน
อยากเป็น
ถ้าเราอยากเป็นเซียนเราก็ต้องลองทำเอง นี่คือวิธีดัดเบื้องต้นนะคะ
ใช่ แบบคนโบราณเขาทำยังไงเราก็หัดเห็นไหมผมดัดแป๊บเดียวได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ได้เยอะแล้วแป๊บเดียวไม่ต้องไปซื้อเยอะแยะเนาะนะนุเนาะ
โอ้โหไม่จำเป็นเลย ดัดไม่ได้ยากเย็น มีคิมตัวเดียว แค่นี้แล้วก็
อืม
มาหักเกสรนิดนึง
หักเกสรนะคะ
หักปลายเกสรนิดนึงมันก็จะแทนเงี้ยงอ่ะ
มันจะไม่ตู้ใช่ไหมนะนุ
ไม่ใช่ครับมันจะแทนเงี้ยง
จะแทงเงี้ยงไปเลยนะคะ อ่านี่คือวิธีดัด
เพราะว่าถามว่าเบ็ดเงี้ยงอ่ะข้อเสียคือกุ้งมันจะขี้ระแวงอ่ะมันเจอืบางทีบางทีมาเจอเงี้ยงมันปล่อยเลย
อ ม
มันจะถีบทิ้ง